สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหาให้นะครับสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชัน สี่ จี LTE นะครับหรือว่าแอปล็อค สี่ จี นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกอินเทอร์เน็ตไม่ให้เน็ตสวิงไม่ให้เน็ตกากนะครับแต่ทีนี้ปัญหาที่เจอหลายๆคอมเมนต์บอกว่า พอใช้แอป สี่ จี Only ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย พอเราล็อกไปแล้วเนี่ยเราจำรหัสเดิมหรือว่าเครือข่ายเดิมของเราไม่ได้นะครับวิธีแก้ปัญหาทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับลองแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณอยู่ในหมวดของ LTE Only แบบนี้นะครับให้คุณคลิกเข้าไปครับ แล้วคุณหาคำว่า LTE Only แบบนี้นะครับแล้วคุณนับขึ้นไป หนึ่ง สอง ตัวนี้นะครับส่วนมากจะอยู่ที่ตัวนี้นะฮะนี่ น่าจะเป็นเครือข่ายนี้ครับลองเครือข่ายนี้ก่อนนะครับแต่สำหรับคนที่บอกว่าเปลี่ยนแล้วยังใช้งานไม่ได้นะครับให้ทำตามนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณเคลียร์มาที่หน้าจอหลักก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับให้คุณไปที่การเชื่อมต่อครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณหาคำว่าเครือข่ายมือถือครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับคุณจะเห็นว่าซิมหนึ่งที่เราล็อกเนี่ยมันจะเป็น สี่ จี LTE เท่านั้นเห็นไหม มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธีการให้คุณทำแบบนี้เลยครับคลิกเข้าไปครับ แล้วคุณก็เลือก LTE สาม จี สอง จี อัตโนมัติ เพียงเท่านี้เองครับ โทรศัพท์เราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับวิธีแก้ไขก็มีสองวิธีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานแอป สี่ จี LTE Switcher นะครับยังไงไปลองทำดูนะครับวิธีนี้แก้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะครับคำถามที่เจอบ่อยเลยเนี่ยเขาบอกว่าโหลดแอปมาแล้วทำไมใช้งานไม่ได้นะครับมันไม่ยอมล็อกให้นะครับ ที่มันล็อกไม่ได้เนี่ยมันมีสาเหตุเดียวคือว่าคุณไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ซิมหนึ่งนะครับคุณต้องจำไว้เลยนะครับว่าแอป สี่ จี LTE ตัวนี้เนี่ยมันล็อกเฉพาะซิมหนึ่งเท่านั้นนะครับวิธีแก้ไขปัญหาก็คือให้คุณเอาซิมเน็ตของคุณนะครับไว้ที่ซิมหนึ่งแล้วคุณก็ล็อก สี่ จี ไปเลยนะครับถ้าคุณมาเลือก สี่ จี LTE Only ตรงนี้เนี่ยยังไงก็ล็อกนะครับไม่มีทางไม่ล็อกนะฮะส่วนซิมโทรเข้าโทรออกเอาไว้ที่ซิมสองนะครับก็มันจะล็อกแค่ซิมเดียวจำไว้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับวันนี้มาตอบคำถามให้แล้วนะครับสวัสดีครับ